สองคนขึ้นขึ้นสองเข็มบนเลยรู้สึกว่าเข็มนี้เออยาชุดนี้ก็ว่าชาไปทั้งตัวเลยก็ว่า
ฉีด
<laughs> กินยาไว้เลยบอกว่ากินยาไว้เลยเด้อ
โอ้ฉีดวัคซีนบนหลังช้างนะ
บนหลังช้าง
ผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียง พลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เราพามาเยี่ยม พลาย ชุมพล พามาเยี่ยมเด็กวัด เป็นไงเด็กวัดสวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีสวัสดี
รู้สึกว่าจะอ้วนขึ้นหรือเปล่า
อ้วนไม่ลงตัวเพราะมัน อะไรมัน ออกมาเต็มที่หน่อยนะมันออกมากี่วันมัน
ออกอยู่แต่ยังไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม
แข็งแรง
ไม่ได้ไปไหนงานก็ไม่มี
ไม่มี
<laughs>
ไปไหนจะมีเลยเนาะ
หายหมดเลย ก็งานที่เราเคยไปด้วยกันก็ไม่มีเลยนะครับปีนี้
มีแล้ว
หายหมดเลย
หายหมดเลยแล้วมันจะมีมาอีกไหมนี่ ไม่ใช่มันจะหายไปปุ๊บเลยผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วฮะปีนี้
ปีนี้ก็ หนึ่ง สี่ สองสอง สามสองสามสิบสอง
สามสิบเท่าไหร่ สามสิบสองปี อ๋อ ก็เป็นช้างที่ มีรูปร่างพอ พอดีนะครับ
พอดี
ไม่สูงไม่ใหญ่แต่ก็สูง
ไม่ใหญ่ไม่สูงไม่ใหญ่ไม่สูงแต่สูงอยู่
แต่สูงอยู่นะครับ
สูงเรื่องสูง
สมส่วนสมส่วน
อ่า
สมส่วน
สูง
ก็เอกลักษณ์ งานนี่ ไขว้กันสวยเลยนะครับนี่ออกเร็วด้วย
ออกเร็วด้วยทีนี้ออก
ปีนี้งานออกเร็วเลยครับ ก็เราไม่ได้มาถ่ายก็น่าจะประมาณกี่เดือนแล้วฮึ สองเดือนแล้วบ่
อะไรสองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วมั้งนี่ผมไม่ได้มาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เด็กวัด เด็กวัดนี่อยู่ในโครงการนะครับคุณอาฉีดวัคซีนแล้วบ่
ฉีดแล้ว สองเข็มแล้ว
เข็มสอง
เข็มสองเรียบร้อย
เขาว่าเป็นไงแอคตราเข็มสอง
โอ้ ยานี่แรงเด้อ
ฮะ
ยานี่แรงสุดๆเลยร่างแรง
แรง
ฉีด พอที่ฉีดปุ๊บปล่อยยาเข้าอันนี้
ชา
ชาไปทั้งตัวเลยออกหูเลยจนหมอบอกว่าไปกินพาราไว้เลยยานี้
อืม อืม
กินพารา
ต้องถามความรู้สึกคนฉีดก่อนนะครับ
อ่า
เพราะว่าผมได้เข็มเดียว
ไป ก็กลับมามานอนไปตัดหญ้าตัดหญ้ารู้สึกมามึนเลยเวียนหัว พาราอีกเม็ดหนึ่งตอนเย็นมาหายใจไม่ออก ตายแล้ว <laughs> กินพาราอีกเม็ดหนึ่งเลยหมอเขาบอกได้ว่าจะเป็นยังไงถึงจะยังไงต้องกินพาราอย่างเดียว
ต้องกินพาราดักไว้ก่อน
ดักไว้ก่อนไม่ต้องกินยาอย่างอื่นนะถึงมันจะเป็นผื่นคันก็ต้องกินพารา
อืม อืม
แต่วันที่สองนี่หนัก
หนัก
หนักระบมไปทั้งตัวเลย ยาออกฤทธิ์เต็มแล้วเอาละไม่ไปไหนแล้ว แต่เป็นวันที่สองเป็นหนักแต่เป็นแค่
คนก็คุ แป๊บเดียว
แค่แค่ไม่ถึงชั่วโมงนะ
อ๋อ เขาว่า
เบาตัวคือแค่แค่ลมมันออกไปเลยนะมันเบาตัววุดเลย
อืม ส่วนมากเขาว่าเข็มสองนี่จะดูแบบเป็นไข้
เป็นไข้เลย
ส่วนมากคนเขาจะเป็นไข้เข็มสอง
เข็มสองนั่นแหละ
ครับผม
แต่รู้สึกว่ายังหมอก็บอกว่ายาเอตานี่ยาแรงแต่ส่วนมากเขา
อืม
มันจะจริงหรือจะจะเท็จก็ไม่รู้นะเขาว่า แต่ส่วนมากคนมีอายุไม่เท่าไหร่แต่คนจะอายุอายุน้อยๆจะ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 แพ้ส่วนมากจะจะแพ้
จะปวด อื
บางคนออกผื่นคันเต็ม
ม อืม
แต่ก็เขาบอกว่าไม่ต้องไปกินยาแก้แพ้นะกินพาราอย่างเดียว ไม่ต้องอะไรก็ได้
ก็ต้องถามประสบการณ์คุณน้านะ
<laughs>
ผมยังไม่ฉีดครับ ผมฉีดสี่ตุลานี่แหละ
เออ นี่แล้ววันที่หกตุลาเนี่ย
ใช่หกตุลาหกตุลา
เออนั่นแหละหกตุลา
ผมเข็มสองครับหกตุลา
วันนี้เห็นวันนี้พวกไอ้ไปนั่งช้างฉีดนี่ก็ไอ้ชุมพลก็ออกไปเหมือนกันไปให้เขานั่งช้างฉีด
อ๋อวันนี้นะ
อ่าสองคนขึ้นขึ้นสองเข็มบนเลยรู้สึกว่าเข็มนี้เออยายชุดนี้ก็ว่าชาไปทั้งตัวเลยก็ว่า
อ๋อฉีด
<laughs> กินยาไว้เลยบอกว่ากินยาไว้เลยเด้อ
อ๋อ ฉีดวัคซีนบนหลังช้างนะอ๋อ
บนหลังช้างวันนี้ไป
ที่เดียวในโลก
ทีเดียวในโลก
ที่เดียวในโลกนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นพลายโค้กมั้ง
โคก
สตรีม
อ่า
ก็เห็นพลายโค้กเขาถ่ายอยู่นะครับ
ก็มี ไฟโคกเคน
คีน
แล้วก็ ฟุก
ฟลุก
ชุมพล แล้วก็ช้างอะไรชื่ออะไรบัตรสลาที่เดียววันช้างชื่ออะไร
อ่า ศักดิ์สิริ
เออศักดิ์สิริและแล้วก็ช้างช้างพังสามปุ้ยก็
ศักดิ์สิริ อืม
ไอ้ แอนแล้วก็ไอ้
ก็เรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับ เพราะว่าคุณน้าฉีดผ่านมากี่วันแล้ว วันนี้
ฉีด
ผ่านมากี่วันแล้ว
อะไรนะ
เข็มสอง
เข็มสองผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดโน้น
อ๋อ คุณน้าผ่านมาแล้วนะครับ
สิบเอ็ดพอรับ
เรามาถามไว้ก่อน
ได้รับใบอะไรเรียบร้อยแล้ว
ไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้ติดไว้ก็ได้แต่เอกสารติด
ไปไหนก็ต้องใส่แมสครับ ทุกวันนี้
เลยวันนั้นเลยถามก็ว่าเข็มสามพอมีไหมเข็มสามเนี่ยรอดูเดือนในในธันวาหรือมกรา
อืม
ถ้าโรคนี้มันหายจางไปเลยก็จะไม่มีเข็มสาม
อืม
แต่ได้ยินว่าอายุสิบสองถึงอะไรอายุสิบสองสิบเจ็ดสิบแปดนี่จะได้
โมเดอร์นา
โมเดอร์นาวันที่เนี่ยเดือนเดือนเดี๋ยวจะถึงเนี่ย
อืม ได้ของดี
การ
ได้ของดี
แต่ของดีแต่คนอายุ สิบแปดปีนะสิบเจ็ดสิบแปด
พวกเราฉีดก็ไม่ได้หรอ <laughs> ถ้าอายุสิบแปด
มันน่าจะฉีดเนาะน่าน่าจะได้
น่าจะฉีดได้ทุกคนแหละเนาะ โอ้พอพลายนี่ยืนยืนฟังแล้วคุยกันนะครับนี่ เอฟ ซี
ฟังเลยคุย
ดูนะครับเออกินหญ้าแบบชิวๆมากเลยนะครับ
กินหญ้าละเอียดดูดินละเอียด
เป็นช้างที่มีหัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่
หัวใหญ่นะเวลาเขียนลายนี่สวยนะครับเอฟ
สวย
ซี ดูนะครับช่วงหัว
โหนกใหญ่หัวใหญ่ช้างตัวนี้
หัวใหญ่ช่วงโพง
ตรงโพงขึ้น
โพงลมใหญ่
บนลมใหญ่
โพงลมใหญ่นะครับ เอฟ ซี ดูนะครับนี่
แต่ไม่ลงตัวเลยปีนี้ ดูแล้วแต่ไม่ออกหรอกดูไม่ตกมันหรอกแต่ถ้าจะตกคอยดูงานช้างตอนนั้นช้าง
ช่วงโพงลมนี่ใหญ่นะครับ
แต่มันจะมีงานช้างบ่ถ้าอย่างนี้
ใหญ่ เป็นช้างอยู่ในอบจนะครับนี่ โครงการ โลกของช้าง ทำไมงาปีนี้รู้สึกว่าจะชะแรมเลยเนาะ
ไปลำเลย
แทงยินด้วยบ่
แต่ปีนี้ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยแทงปีนี้เพราะมันมัน ไม่เห็นค่อยแทงธรรมดานี่
อืม
แต่ช้างตัวนี้ส่วนมากเขาจะทำไมมันมันไม่ตกมันมันจะไม่ค่อยแทงเท่าไหร่
ส่วนมากจะตกมัน
ตกมันแล้วมันจะแทง ทำใส่
อ๋อ ก็ดูเนื้อตัวก็ดูแบบ เต็มอยู่นะครับ เต็มเนาะปีนี้เต็ม เต็มเต็มเต็มเพราะว่าทุกปีไม่เคยเต็มขนาดนี้นะผมว่า
ทุกปีผอม
ครับ
พอหายตกมันก็จะจะผอมเลย
ใช่ครับมาปีนี้ ก็จะดูแบบ เต็มหน่อย เป็นช้างนิสัยเป็นไงคุณนะ ส่วนมาก
แต่ก็ แต่ถ้ามันไม่อ้วนนะช้างตัวนี้มันไม่เป็นไรแต่ถ้ามันอ้วนมันไม่ลงตัวอย่างนี้ก็เข้าเพื่อนเข้าอะไรมันอยากจะดมเขาจกเขาธรรมดา
อืมจะระแวงหน่อย
ระแวงหน่อย
อืม ยกหัวขอกินได้นะครับนี่
ตายแล้ว
สไตล์ของเกนะครับ
ตายของแก
ยกทั้งวัน
ถ้าถ้าไม่ให้แทงเลยนะปีนี้แทงปุ๊บเลย
แทงดินใส่เลย
แทงแทงแทงใจ
โชว์โชว์เขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจนะครับ โอ้ ก็น่าจะ จับจับง่ายไหม
ไม่เป็นไร
จับง่าย จับง่ายก็ถ้าไม่ใช่ควานช้างก็จับยากเหมือนกันนะครับ
แต่เมื่อวานเห็นเห็นหลวงพี่เขาบอกเราไอ้ ไม่รู้ เอฟ ซี มาทางไหนมาจอดรถนี้
ครับ
โอ้ตกใจหมดเลยฉันข้าวไม่ลงเลยเกือบไม่ลงมองว่าเรียกโทรหาฟานก็ไม่ติดเพราะว่าไม่ได้อยู่ด้วย แหมป้อนปุ๊บจับงานเลยก็ว่าจับ
กระเด็นเลย
โดนกล้องนะแต่มันโดนโดนกล้องมันก็ปลิวเลยแต่พอดีมันชักแขนออกทันก็ว่าโอ้
อ๋อ <laughs> ก็สิ่งสำคัญนี่
เลยเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะให้เขียนป้ายติดนะนี่
อ๋อ
เออว่าเดี๋ยวว่างๆจะหากระดาษมาเขียน
ก็เป็น เขาเรียกว่า เขาไม่รู้ภาษา
ไม่รู้ภาษาก็จะ
ก็เขาน่าจะไม่รู้ว่าถ้าช้างไม่มีควานนี่ห้ามเข้านะครับ
แต่ช้างตัวนี้อีกอย่างเนี่ยมันหัวงามันไม่ค่อยให้จับ
อ๋อ
ถ้าจับถ้าจับจับข้างบนอย่างนี้เป็นไรอย่าไปจับข้างล่างมันหนีบหนีบไปเลยนะ <laughs> มันดึงไม่ออกนะขนาดฟานยังจับข้างล่างยังหนีบไป
ก็ถ้าส่วนมากถ้าช้างไม่มีควานนี่ห้ามเข้าเลยนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ
ห้ามห้าม อันตราย
เชือกไหนก็ได้ทุกเชือกเลยครับทั้งตัวผู้ตัวเมียเลยครับ
เชือกไหนทุกเชือก
ปลอดภัยไว้ก่อนคือห้ามเข้าเลยนะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้พามาดูความรอของพลายชุมพลวัยสามสิบสองปี
สิบสองแล้ว
โอเค เป็นเด็กวัดนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม